ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ชาวบ้านนะครับลงมาเตรียมการเตรียมงานนะครับ งานวางศิลาฤกษ์
เพราะว่าใครก็
นะครับ
บ้านโน้นสูงหน่อยเราเลี้ยงคน
สถานที่นะครับเราได้สร้างกะกำลังกอนะครับ อ่ากอแท่นอ่าแท่นวางศิลาฤกษ์นะครับสำหรับใบจะตอกไม้มงคล
ต้องเฮ็ด
ตอกไม้มงคลวางแผ่นศิลานะครับกำลังเตรียมนะครับ
ว่าจะรถไปแก้ว
เอาเต็นท์เอาหยางมาว่างนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสันเขานะครับ
เออเออ
โอ้นนะครับเพิ่นเขาไปสันเขาอยู่ใต้ในศาลานะครับ
เว้ย ก็เป็นแก่เรื่อง
สถานที่ก็เคลียร์นะครับ ตัดต้นไม้ต้นไหลออกหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็สิว่าง
ว่าไปเฮ็ดปิ้งไก่ขาย
อ่าเต้นท์นะครับ ตั้งเต้นท์ตั้งหยังนะครับมื้อนี้มารอบบ่ายนี่ก็สิกางเต็นท์ให้หมดนะครับ
มันยากแล้วเนาะ
งานวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเอ่อค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
ใส่ซะ
มารวมกันนะครับอ่าช่วงเช้าก็มีคนหลายแน่อยู่นะครับพอสายมากะ
แต่ว่า
เขาห่มเขาเงาไปเนี่ยครับแดดออกมื้อนี้แดดออกหลาย
ไม่ได้ใส่จักเสียไม่จะขึ้นเนี่ย
ผู้เฒ่าส่วนหนึ่งก็อยู่ทางพี่นะครับ
ขึ้นร้อยอายุ
เออไปต่อไป
นะครับสร้างเพิ่นก็มานั่งอยู่ร่วมกันนี่แหละครับ เอ่อ เป็นวันแรกนะครับ
หลวงพ่อเพิ่นไป
วันแรกวันแรกเริ่มต้นแล้ว
อยู่